เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าที่ PoE 2 ไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือ Class Balance หรือปรับคลาสที่เล่นไม่ได้ในช่วงกลางลีกเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าพี่โจบอกแล้วนะครับว่า Class Balance Guy หรือ Class Balance Dev ใน PoE เนี่ยมีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ และ 2 คนนั้นต้องดูแลทั้ง PoE 2 และ PoE 1 นั่นเองนะครับทำให้ช่วงกลางลีกนะครับ dev 2 คนนั้นต้องไปดูแลนะครับ class balance ใน PoE 1 ลีกใหม่นั่นเองนะครับ เลยทำให้ไม่เกิดการปรับ balance นะครับ แต่เราก็ได้ข่าวดีแล้วนะครับ ก็คือใน 0.22 0.23 นะครับ พี่โจนะครับก็จะดึง class balance dev หรือ class balance guy 2 คนนั้นมาเนี่ยมาปรับนะครับทำให้คลาสต่างๆ หรือ build ต่างๆ ที่มันไม่สามารถเล่น end game ได้เล่นได้นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมาสรุปบทสัมภาษณ์นะครับของเกม Path of Exile 2 แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ Path of Exile 1 ด้วยนั่นเองนะครับ ระหว่าง Talkative Tri แล้วก็ GGG นะครับคุณโจนาธาน Rogers ของเรานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่นัทยังจะแปะ time stamp มาอยู่นะครับ ลิงก์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ต้นทางของทาง Talkative Tri นะครับนัทจะแปะไว้ใน description นะครับ แล้วก็นัทได้ทำไลฟ์นะครับในเมื่อวานเนาะก็คือแบบแปลหลังจากที่บทสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะครับ ทั้งแปลทั้งวิเคราะห์กับเพื่อนๆในแชทนะครับในไลฟ์เนาะประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับลิงก์อยู่ใน description เหมือนกันนะครับนัทเปิดเป็น Public ไว้แล้วนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำนำเพลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะไปแบบรวดเร็วแล้วก็จะสรุปแล้วก็เน้นไปที่หัวข้อสำคัญระหว่าง Path of Exile 2 นะครับระหว่าง 0.21 และอนาคตนะครับยังไม่พอนะครับมีเหมือนกับเป็นการบอกข้อมูลสำคัญสำคัญต่างๆนะครับใน 0.3 แล้วก็อาจจะมี 0.4 นะครับอันนี้พี่โจนะครับแอบบอกมานั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับหลักๆเลยนะครับที่บทสัมภาษณ์นี้นะครับเป็นที่ กับเขาเรียกว่าสนใจแล้วก็เป็นที่โฟกัสมากๆ แล้วก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากผู้เล่น Path of Exile 2 นะครับรวมถึง Path of Exile 1 ด้วยนะครับเพราะว่าพี่โจนะครับได้มีการบอกว่าตั้งแต่หลัง 0.2 เนี่ยก็คือมีการเหมือนกับเขาเรียกว่าน่าจะเรียกได้ว่าล้มเหลวของ PoE 2 ก็ว่าได้นะครับ เป็น patch ที่เรียกได้ว่าทำให้ผู้เล่นลดลงไปกว่าประมาณ 80-90%เลยนั่นเองนะครับ เยอะแบบเยอะมากๆนะตอนนี้เนาะทางทีมงานนะครับของ GGG นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์แล้วก็โครงสร้างในการทำงานนะครับ ในการทำงานภายในนะครับในการปล่อย patch หรือว่าลีกให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็คือจะเน้นไปที่ deadline มากกว่าคอนเทนต์นะครับเพราะว่าใน 0.2 ที่ปล่อยมาเนี่ยทางทีมงานนะครับเน้นคอนเทนต์มากกว่านะครับอันนี้พี่โจก็ได้บอกไปแล้วมันเลยทำให้เกิดความผิดพลาดอะไรหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะครับซึ่งพี่โจบอกว่าเราจะได้ลีกใหม่เนี่ยทุกๆ 4 เดือนนั่นเองนะครับทั้ง PoE 1 และ PoE 2 นะครับนัดจะเหมือนกับยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพแล้วกันก็คือสมมตินะครับไม่ได้สมมุติแหละก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับก็คือ PoE 1เนี่ย PoE 1เนี่ย ลีกที่เข้าใหม่มาเนี่ย 3.26 ถูกต้องไหมครับ เข้าเดือนมิถุนายนนะครับ PoE 2 นะครับ 0.3 ลีกใหม่นะครับ ก็จะเข้าเดือนสิงหาซึ่งต่างกัน 2 เดือนนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นอีก 2 เดือนก็คือมิถุนาบวกอีก 4 เดือน ไปเป็นเดือนตุลาเราก็จะได้ลีกใหม่นะครับ คาดการณ์นั้นจะได้ลีกใหม่ของ PoE 1 เป็น 3.27 นั่นเอง หรืออาจจะเป็นอันใหม่เลย อันนี้เราก็ไม่ทราบได้นะครับ ซึ่งพูดง่ายๆ ปีหนึ่งเราจะได้เล่น 6 ลีกนะครับ ก็คือรวมทั้ง PoE 1 PoE 2 นะครับ ก็คือ PoE 1 3 ลีกนะครับ PoE 2 อีก 3 ลีกนั่นเองนะครับ แต่สำหรับ PoE 2 นะครับ คาดการณ์อาจจะไม่ได้ถึงนั้นนะครับ เพราะว่าในช่วงปีหน้าอาจจะมีการเปิด full launch เลยก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอทาง GGG confirm ใหม่ทีนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูเกี่ยวกับไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับ พี่โจนะครับก็คือเปิดหัวมานะครับในบทสัมภาษณ์นะพี่โจก็ได้บอกตรงๆเลยว่า0.3 เนี่ยจะมาช่วงสิงหาคมนะครับไม่มีกักไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่เขาบอกไปเพราะว่า ทางทีมงานครับได้มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับโครงสร้างในการทำงานในการปล่อย patch นะครับ ฉะนั้นการที่บอก deadline การที่บอกวันปล่อย patch ได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่พี่โจก็ยังพูดไว้ว่าอาจจะมีเหมือนกับ flexible timeline ก็คืออาจจะมีการ delay บ้างประมาณอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่จะไม่มีการ delay เป็น 1 เดือนตามมีมต่างๆ ที่เพื่อนๆได้ทราบกัน เพราะว่ามันเป็นมีมที่มาจาก PoE 1 แล้วนั่นเองนะครับ โดยพี่โจได้เหมือนกับปล่อยออกมาว่าจะมี patch ใหญ่นะครับ แบบหลังจาก 0.21 ก็จะมี 0.22 แล้วก็ 0.23 ขั้นในช่วงมิถุนาจนถึงกรกฎาก่อนที่จะเปิด 0.3 นั่นเอง ซึ่งตอนแรกเราก็คาดการณ์ว่ามันจะมีเหมือนกับ 0.3 ใช่ไหมครับ 0.21 แล้วก็อาจจะเป็นแบบ patch ย่อยๆ แล้วก็ 0.3 เลย แต่ทางทีมงานของ GGG เขาได้วางแผนไว้แล้วนะครับ โดยหลักๆนะครับ patch ใหญ่ 0.2 0.23 เนี่ยจะเป็นการปรับ balance นะครับให้ดีขึ้นนั่นเองก็คือทำให้บิวต่างๆนะครับแล้วก็ skill ต่างๆ ที่มันใช้งานไม่ได้ใน end game หรือที่เพื่อนๆบ่นกันว่าบิวมันไม่หลากหลายนั่นเอง สามารถที่จะทำงานได้นั่นเอง แต่นี้ก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าพี่โจนาธานก็ไม่ได้confirm ไว้ แต่จะมีการปรับเกี่ยวกับเรื่อง buff แล้วก็ balance ต่างๆ แน่นอน ส่วนการ nerf เนี่ยน่าจะไม่มีนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็พูดกันแล้วก็ให้เพื่อนๆเห็นภาพแล้วว่าอนาคตที่สดใสของ PoE 2 รอเราอยู่นะครับ อ่ะ เรามาดูที่บทสัมภาษณ์กันแบบตรงๆเลยเกี่ยวกับคำถามนะครับ แต่สิ่งที่นัทพูดมานี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่โจพูดหมดเลยนะครับหนึ่งนะครับ จะไม่มีการ nerf กลางลีกแล้ว เพราะมันทำให้ผู้เล่นรู้สึกแย่นั่นเอง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่confirm มาตลอดแล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่น Lightning Spear นู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ อะไรที่เล่นไปตาม mechanic ของเกมนะครับ จะไม่โดน nerf นะครับ แต่อะไรที่ ทางทีมงานรู้สึกว่ามันเป็น bug แล้วก็เหมือนกับเป็นช่องว่างของ skill นะครับ ก็จะมีการ nerf อย่างเช่นอ่ะ charm เผาตัวเอง ถูกต้องไหม Cold Snap หรืออะไรที่ผ่านมาหรือว่า skill แบบ cancel animation นะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับสองหลังจาก 0.21 นะครับ จะมีการปรับ balance ให้ build archetype ต่างๆ เล่นได้ให้ดีขึ้นก็อย่างที่นัดบอกไปใน 0.22 แล้วก็ 0.23 นั่นเองนะครับ เพราะว่า 0.21 เนี่ยจะเป็นการเหมือนกับปรับเพิ่มเข้ามาเกี่ยวกับไอเทมใหม่ต่างๆ รวมถึง unique ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อ3นะครับน่าจะมีการปรับการสลับอาวุธนะครับใน 0.3 ให้ smooth ขึ้น เนื่องจากทางทีมงานหรือว่าพี่โจเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นแบบเหมือนกับเล่นเป็น combo gameplay ไม่ได้กด skill เดียวนะครับ ฉะนั้น Weapon Swapping หรือว่าการสลับอาวุธเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก แต่บังเอิญปัญหาตอนนี้ Weapon Swapping อ่ะในการที่เพื่อนๆจะสลับอาวุธเนี่ยมันมีเหมือนกับ GCD หรือมีการความหน่วงในการกด skill อยู่ มันทำให้การเล่นเนี่ยมันรู้สึกแบบไม่ smooth นะครับ แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมัน clunky ภาษาอังกฤษมัน clunky มันรู้สึกแบบงึกงึกงืองืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทางพี่โจจะเอาไปปรับใช้ ซึ่งจะเกิดขึ้นใน 0.3 นั่นเองครับ ไม่รู้ว่าพี่โจจะเอามาจากเหมือนกับ Cast Speed หรือ Attack Speed หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันนะครับ อ่ะ เรามาดูข้อ 4 นะครับ Atlas Skill แล้วก็ Boss Atlas Skill จะมีการเพิ่มคอนเทนต์เข้าไปใน 0.3 นะครับ 0.3 เนี่ยพี่โจบอกว่าจะมีการปรับ แต่ 0.4 เนี่ยมั่นใจว่าดีขึ้นแน่นอนนั่นเอง ก็พูดง่ายๆนะครับ ก็คือน่าจะคล้ายกับ PoE 1 นั่นแหละ พี่โจยกตัวอย่างเช่น Boss Breach นะครับ คอนเทนต์ Boss Breach เนี่ยมันจะไม่มีแค่เหมือนกับตีมอนแล้วก็ไอ้ตีมอนแล้วก็ไปตีบอสนะครับ มันจะมีบอสหลายตัว มันก็จะมีอะไรให้ทำมากกว่าแค่เหมือนกับเดินผ่านเหมือนกับมอนกีกี้แล้วก็ไปตีบอส Breach นั่นเองนะครับ และ Pinnacle Boss มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ อันนี้ทางพี่โจ confirm มาแล้วเพราะว่า คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันต้องมีเยอะมากกว่านี้นะครับ ผู้เล่นเลยรู้สึกว่าเอ้ย ก่อนที่จะไปได้แต้ม Atlas หรือว่าเล่น map ปุ๊บ แล้วจะไป Pinnacle Boss อ่ะ มันรู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะมันโหลงๆเหลงๆอยู่ มันเหมือนกับมีเหมือนกับช่องว่างตรงนั้นอยู่ ซึ่งช่องว่างตรงนั้นอ่ะก็เหมือนกับพี่โจบอกมันจะมีคอนเทนต์ที่เข้ามานะครับ รวมถึง League Mechanic หรือว่าคอนเทนต์จากลีกใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันใน 0.3 นะครับ อ่ะ ต่อนะครับ มีแผนที่จะเพิ่ม Unique Boss ให้ถึง 100 ตัวแน่นอนนะครับ ตอนเปิด Full Launch นะครับ แล้วก็ Unique Boss ต่างๆ ใน map ในแคมเปญนั่นเองนะครับ พี่โจก็ได้วางแผนไว้ ซึ่งตอนนี้บอสมันก็มีอยู่หมดแล้วแหละ แต่ไม่ได้เหมือนกับใส่ skill ใส่แอนิเมชันไปแค่นั้นเองนะครับอ่ะและที่สำคัญนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ แล้วก็เป็น feedback ที่น่าจะได้หนึ่งใน feedback ที่ได้รับมากที่สุดนะครับ ก็คือเรารู้สึกว่าเราวิ่งช้าไปนะครับ ถ้าเทียบกับ PoE 1 นั่นเองนะครับ พี่โจก็บอกแล้วว่าถ้าสมมติเราเทียบเกี่ยวกับ skill เนี่ย เหมือนกับเขาเรียกว่า base movement เนี่ย PoE 1 กับ PoE 2 เนี่ย base movement เท่ากัน แต่ skill เนี่ยมันต่างกันนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเห็นภาพเลยก็คือ PoE 1 เนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ mobility หรือ movement skill ได้ขั้นต่ำเนี่ย2อันเลย อันนี้ยังไม่รวม skill ที่แทง ถูกต้องไหมยังไม่รวมยาอีกใช่ไหมครับ แต่ใน PoE 2 เนี่ย ยาวิ่งเร็วก็ไม่มี skill mobility ใส่ได้แค่ 1 อัน skill พุ่งนี่ก็พุ่งเรียกว่า พุ่งไม่ได้ไม่ไกลเลย มันเลยทำให้เกิดความแตกต่างในจุดนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพี่โจยืนยันมาแล้วนะครับ ว่าทางทีมงานได้เหมือนกับได้ทำงานในส่วนนี้แล้ว ซึ่งจะมีอะไรเข้ามาใน 0.3 แน่นอน แต่พี่โจไม่อยากจะ spoil นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับกับผู้เล่นทุกคนเลยนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ crafting นะครับ พี่โจบอกแล้วว่าต้องรอดู feedback หลังจากการเพิ่ม socketable ใหม่มา 40 ชิ้นก่อน รวมถึง unique ต่างๆใน 0.21 นะครับ แล้วจะได้ดูว่าในอนาคตอ่ะเขาจะมีการปรับต่อไปยังไงนะครับ ซึ่งพี่โจเนี่ยยังมองว่า crafting ก็คือการเหมือนกับใช้ recombinator นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้ Omen แล้วก็การเพิ่ม socket เข้ามาใหม่เนี่ยก็คือ end game เนี่ย ยังคงไปต่อได้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับการโต๊ะ craft หรือว่า resistance swap ก็คือ content ผักหรือว่า harvest ใน PoE 1 นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องรอดูกัน เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยผมคิดว่า น่าจะต้องเป็น feedback จาก 0.21 ว่า socketable ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบวก1 all spell skill อะไรต่างๆ ซึ่ง เราเห็นนะครับเราเห็น rune ใหม่มา 5 อัน แต่มันเพิ่มมา 40 วัน ผมไม่มั่นใจ 43 42 43 44 นี่แหละประมาณเนี้ย ซึ่งเราเห็นแค่ประมาณ 10%อยู่เลย อีก 90%ยังไม่มา อันนี้ต้องรอดูว่ามันจะแบบว้าวมากแค่ไหนนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าสมมติ feedback มันได้ดี ก็น่าจะไม่ได้เห็นเกี่ยวกับโต๊ะ craft นะครับ แต่อันเนี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตแต่ 0.3 เนี่ยคาดการณ์ว่าจะไม่มีแน่นอนนะครับอ่ะต่อมาจะมีการลดค่า attribute นะครับ ก็คือพวก strength dex int ใน gem เพื่อให้เกิดความหลากหลายในการเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนบนไอเทมเนี่ย พี่โจยังไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่าพี่โจต้องการที่จะให้รู้สึกว่าเออโอเค การเล่นถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นอาวุธนี้ เพื่อนๆก็ควรที่จะ fix อาวุธนี้ใช่ไหมสายนี้ก็ควรที่จะ fix สายนี้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ยังสืบเนื่องไปเกี่ยวกับเรื่อง skill ด้วย สมมติถ้าสมมติเราใช้ธนู เราก็ควรที่ใช้ skill ธนูนั่นเองนะเพื่อให้เกิดเหมือนกับความเขาเรียกว่าความ unique ความโดดเด่นในคลาสนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่โจก็บอกมาว่าเออทั้งที่จริงอะระบบ ความหลากหลายในการใช้อาวุธอ่ะเขาต้องการที่เอาใส่ใน weapon swapping แต่บังเอิญเหมือนกับข้อที่เราบอกไปข้างบนนะครับ ก็คือ weapon swapping เนี่ยมันรู้สึกแบบแย่ในการกด มันรู้สึกไม่ฟิน มันรู้สึกไม่ smooth นั่นเองนะครับ ซึ่ง 2 อันเนี้ยก็น่าจะเป็นการแก้ไขที่ไปในทิศทางเดียวกันใน 0.3 นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนระบบ gameplay ของ Tower และ Atlas Map อีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่า Tower และ Atlas Map ปรับตลอดเลยนะครับ 0.1 0.2 มา 0.3 ก็ปรับอีกนะครับ เพราะว่า ผู้เล่นเล่น map เนี่ย รู้สึกว่าถ้าสมมติหอคอยเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ stack กัน มันไม่ overlap กันเนาะ มันไม่ซ้อนทับกันอ่ะ โซนแถวนั้นมันก็จะไม่น่าฟาร์ม อันนี้เรายังไม่พูดถึง map แย่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wow Factory หรืออะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนๆนะครับ มันยังไม่รู้สึกโอเคในการที่จะลงอีกก็คือเหมือนกับลงผ่านๆไปเพื่อให้เราเจอโซนที่มันน่าฟาร์มนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ทางพี่โจเขาก็จะแก้ไขแบบเขาก็ไอเดียเขาดีแหละในการที่จะแบบทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่า ต่อให้เราลง map แย่มันก็มีอะไรที่เป็นของรางวัลที่เรามีโอกาสที่จะได้อยู่นะครับ พี่โจเปรียบเทียบเหมือนกับ ถ้าสมมติเพื่อนๆเห็นหิน เพื่อนๆจะคลิกไหมถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันไม่ drop ของอะไรเลย เราก็ไม่คลิก แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันมีโอกาสที่จะได้ Mirror of Kalandra หรือว่าได้ Divine เพื่อนๆก็จะคลิกหรือว่าเก็บของอันนั้นนั่นเองนะครับ ก็คือน่าจะเป็นไอเดียเดียวกันในการที่เอาปรับมาใช้นะครับในระบบแล้วก็gameplay ของ Tower และก็ Atlas นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะก็จะมีการเพิ่มระบบแนะนำการใช้ Currency เข้ามานะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ เพราะว่าทางพี่โจเนี่ยเขาอยากจะให้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากให้ผู้เล่นเนี่ย ใช้ Divine ตอนช่วงต้นเกมนั่นเองนะอันนี้ก็คือเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ ต่อมานะครับก็คือจะมีการปรับ End Game Unique นะครับให้สามารถใช้งานได้ดีขึ้นใน End Game นั่นเองนะครับ เพราะว่าในช่วง 0.1 นะพี่โจก็บอกแล้วว่าเขาได้ปรับเกี่ยวกับ Leveling ไปละ ช่วงนี้เขาก็จะโฟกัสไปที่ End Game Unique มากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็น่าจะได้เห็นนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะใน 0.21 ก็จะมีเหมือนกับ End Game Unique ใหม่เข้ามานะครับ แล้วมีการปรับเปลี่ยน End Game Unique เพิ่มขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู full list เกี่ยวกับUnique ใน 0.21 แล้วก็ 0.3 นะครับ ต่อมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นคำถามเนาะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะถามมาเกี่ยวกับ Act ในแคมเปญนะครับ Act 4 ถึง Act 6 นะครับ อาจจะมาก่อน Full Launch และอาจจะมาเป็นแพ็กเกจเลยก็ว่าได้ อาจจะไม่ได้มาแบบ 4 แล้วก็รอ 5 6 ในตอนเปิดนั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ก็เราไม่จำเป็นที่ต้องเล่นเหมือนกับ 1 2 3 ที่แบบเป็น Cruel Mode หรือว่า Hard Mode แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องรอดูกันนะครับ พี่โจบอกว่ายังไม่อยากบอกนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาช่วงไหน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแบบเงียบๆไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับ คาดการณ์น่าจะมีการ buff Fire skill ต่างๆ ในอนาคตนั่นเองนะครับ เพราะว่าทาง Talkative Cry นะครับเขาได้ถามว่าถ้าสมมติเปรียบเทียบสกิล Ignite ใช่ไหม Ignite หรือว่า Fire Skill กับสกิล Cold แล้วก็ Lightning นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ด้วยความที่mechanic ของการใช้สกิลนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่โจบอกน่าจะมีการปรับนะครับเกี่ยวกับ Fire skill แน่นอนนะครับเอาเราอาจจะได้เห็นเร็วๆนี้ใน 0.22 เลยก็จะเป็นไปได้นะครับ ส่วนพวกพิษแล้วก็อะไรต่างๆ ผมคิดว่าก็น่าจะทยอยมานั่นแหละ อย่างที่เราเห็นกันก็คือเหมือนกับ patch ที่แล้วใช่ไหมครับ 0.1 เราไม่สามารถเล่นเลือดไหลได้เลย 0.2 ก็สามารถที่จะเล่นเลือดไหลได้แล้ว เราก็ต้องรอเวลาทางทีมงานนะครับให้เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับอ่ะ ต่อมานะครับ นัดลืมใส่ นัดลืมใส่ อ๋อ ไม่ได้ลืมใส่โอเค อันสุดท้ายนะครับ Divination Card นะครับ อันนี้ระบบการ์ดนะครับ ระบบการ์ดที่เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับใน PoE 1 นะครับทำให้เพื่อนๆสามารถได้ เศษกระจกสามารถให้เพื่อนๆได้ของที่แบบ มันมีมูลค่า เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ จะมาใน PoE 2 เร็วๆนี้นั่นเองนะครับ พี่โจบอก soon นะครับ แบบ very soon เลยนะครับ แต่จะมีการเปลี่ยนวิธีการได้การ์ดนั่นเองนะ ไม่ใช่ว่าเหมือนกับไป drop อะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะมีวิธีการเปลี่ยนการได้การ์ด แล้วก็ของรางวัลนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็รอพี่โจอัปเดตเองนั่นเองนะครับ ซึ่ง Divination Card ใน PoE 2 เนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบเนาะ ถ้าเดี๋ยวผมจะเปิด วิดีโอให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ Divination Card นะครับ อันนี้มันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับ ทาง Content Creator ของต่างประเทศเนี่ยเขาจะได้กล่องอย่างนี้มานะครับเขาจะได้กล่องอย่างนี้มา แล้วก็ให้เหมือนกับให้สร้างว่าอยากจะได้ไอเทมอะไรมา แล้วก็ส่งให้กับทาง GGG นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ทาง GGG ก็ได้รับ feedback จากทาง Content Creator ต่างประเทศแล้วนะครับ ก็จะเอามาปรับมาใช้นะครับใน patch หน้าๆซึ่งไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ใน 0.3 ก็ได้ หรืออาจจะเป็น League Mechanic นั่นเองนะครับนี่ก็คือเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าสรุปสั้นๆนะครับเป็นข้อมูลที่สำคัญสำคัญที่เรียกได้ว่าอนาคตอันสดใสของ PoE 2 รวมถึง PoE 1 ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวก็เป็นของแถมแล้วกันสำหรับเหมือนกับเป็นอะไรฮาๆนะครับ ก็คือรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีก็ถือว่าเป็นมีมที่พี่โจสร้างนะครับ ทุกการสัมภาษณ์ทุก interview จริง ๆ นะครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่ามีช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบอัตราการ drop Astramentis กับ Divine Orb ในทางเทคนิคแล้วนะครับ Astramentis เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 45,000 Divine Orb เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ 45,000 Divine Orb และ พอพี่โจนะครับเข้าไปดูใน trade พร้อมกับพี่มาร์คใช่ไหมครับว่าไอเทมเนี้ยมันจะมีคนขายอย่างนั้นจริงไหมนะครับ พี่โจกลับเห็นนะครับมีคนตั้ง Astramentis แค่ 1 อัน เพราะอัตราการ drop ตอนนั้นมันยากมากๆนะครับ และเขาตั้งขายแค่ 600 DY และพี่โจบอกว่า technically it is cheap นะครับ หรือเป็นภาษาไทยก็คือทางเทคนิคแล้วเนี่ย ไอเทมเชียนี่แม่งถูกสัสๆเลยนะครับ ก็คือขายในราคา 600 ถ้าเทียบกับมูลค่าจริงแล้วก็คือ 45,000 DY นั่นเองนะครับ <laughs> โอ้โห มีมตลอดนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ ก็เป็นสิ่งที่พี่โจพูดไปนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนนะครับ อาจจะแบบ เอ้ย สงสัยว่าทำไมนะครับ ทำไมทีมงานถึงไม่ buff นะครับทำไงทีมงานถึงไม่ buff class ที่เล่นไม่ได้ในช่วงกลางลีกนะครับ พี่โจบอกมาแล้วนะครับ class balance dev นะครับที่พี่โจไว้ใจที่พี่โจบอกว่าเก่งแล้วก็ทำได้ทุกอย่างนั่นเองนะครับ มีแค่ 2 คนเท่านั้นในบริษัทนะครับ ฟังไม่ผิดครับ มีแค่ 2 คนเท่านั้น ใช่ครับ 2 คน และยังไม่พอนะครับ ต้องดูแล class balance ทั้ง PoE 1 และ PoE 2 อีก และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมไม่มีการ buff build ที่เล่นไม่ได้ในช่วงกลางลีกนะครับ เพราะ dev ทั้ง 2 คนนั้นนะครับ ไปทำ class balance ใน PoE 1 ลีกใหม่อยู่นั่นเองนะครับแต่ 0.22 ก็น่าจะดึงกลับมาใน PoE 2 ละกันนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า บทสรุปนะครับเกี่ยวกับสัมภาษณ์นะครับ ระหว่าง Talkative Tri แล้วก็ทาง GGG นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบนะครับเกี่ยวกับ คอนเทนต์นี้นะครับแล้วก็การแปลครั้งนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตอันสดใสของ Path of Exile 2 ก็บอกกันได้นะครับเรียกได้ว่าในมุมมองของนัทนะครับก็ ถือว่าเป็นอนาคตที่สดใสเพราะว่าจากการเปลี่ยนการทำงานในการโฟกัสที่คอนเทนต์มาโฟกัสที่ deadline หรือว่าไทม์ไลน์แทนนั้นคิดว่าเป็นเหมือนกับ การเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงการทำงานที่ดีมากๆมันทำให้ community แล้วก็ผู้เล่นนะครับรู้สึกมั่นใจแล้วก็สามารถที่จะวางแผนต่อไปได้ว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ Player Base ของ Path of Exile 2 รวมถึงผู้เล่น PoE 1 ที่เรารู้แล้วว่าเราจะได้เล่นนะครับลีกทุกๆ 4 เดือนนั่นเองนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถที่คอมเมนต์ได้นะครับยังไงวันนี้นะครับก่อนที่นัทจะจากไปก็ขอฝากนะครับสปอนเซอร์ทั้ง2รายของนัทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น LagoFast นะครับสามารถใช้ได้เหมือนกับ VPN สามารถใช้แปลนะครับได้แบบง่ายๆเลยอย่างเช่นเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะครับฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับและยังไม่พอนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อ Supporter Pack นะครับไม่ว่าจะเป็น Path of Exile 1 Path of Exile 2นะครับหรือเกมมือถือต่างๆนะครับสามารถที่จะติดต่อ Over Top Up ได้ด้านล่างเลยนะครับถูกกว่าแน่นอนนะครับยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม